เกมอีกแล้วนะในเกมครับ ซึ่งวันนี้เราจะไปฝั่งนู้นกันนะเป็นฝั่งสีแดงๆเนี่ยแหละ แล้วก็ไปบ้าๆบอๆบินด้วย <laughs> ลุยน้ำไป แล้วก็ไปเรื่อยๆนะทุกคนไป อึด อึด เออ ขึ้นไปขึ้นไป โอเคทุกคน แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไงนะก็โอเค โดดลงไป ลงไปแล้วก็ขุดมั่วๆนั่นแหละอุ๊ย เนียนมาก คือเราเดินมาใช่ไหมแล้วไม่รู้เราขุดไป ปุ๊บ แล้วมาเจอไฟ แล้วมาเจอตรงเนี้ย แล้วมีหีบอยู่หีบอะไรอะมันเปิดด้วย <gasps> สมบัติมันคือสมบัติชัดๆโอ้โห เก็บโลดเก็บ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 เข้าไปเก็บเข้าไป เก็บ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  เก็บไปหมดเลยเอาเนี้ยเก็บหมด ไป เก็บเข้าไป แล้วก็เก็บเข้าไป เก็บไปลูก นี่เดินมาอยู่ดีขุดมั่วๆเจอเฉยเลย โอ้โหเจอพิษ เจอดีเจอดี โอ้เจอดีเจอดีกล่องนี้เป็นกล่องนำโชค ไปแล้ว จิ๊บ มา ก็โอเคนะก็ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะทุกคน ก็ไม่ได้มีอะไรมากใช่ไหม มันก็ไม่มีอะไรหรอกนะทุกคนเดี๋ยวเราลองขึ้นไปตรงนั้นกัน ไป ไม่ช่างมันเลย โอเคทุกคนถ้าเกิดใครอยากให้เราขุดเข้าไปลึกกว่านี้อีก ถ้าใครอยากให้เราขุดเข้าไปในนี้ลึกขึ้นไปเรื่อยๆอยากแบบให้ขุดต่อไปเรื่อยๆคอมเมนต์บอกมาหาเราเราก็จะได้ทำให้นะทุกคน โอเคก็มีแค่นี้แหละสำหรับคลิปนี้นะ ก็